R35 เป็นรุ่นที่อยู่ในสายการผลิตมานานจนถึงโคตรนาน นานจนบางคนรู้สึกว่ามันนานไปหรือเปล่า Minor Change รอบแล้วรอบเล่ายังไม่เปลี่ยนโมเดลสักที ซึ่งจริงๆแล้วในเชิงโครงสร้างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่หนึ่งครั้งใหญ่ๆครับ นั่นคือนับตั้งแต่เปิดตัวปี 2009 ยาวไปถึงปี 2011 จะใช้แพลตฟอร์ม CBA R35 และนับจากปี 2012 เป็นต้นไปเปลี่ยนเป็น DBA R35 ความแตกต่างก็เป็นการอัปเดตรถโดยรวมให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น และใช้งานง่ายขึ้นครับ และเนื่องจากรุ่นพิเศษถูกทำออกมาหลายรุ่นมาก เราจึงขอเล่าไปตามหมวดหมู่ ท่านสามารถเลือกชมตามหัวข้อที่เราจัดไว้ หรือดูรวดเดียวจนจบได้ครับ เริ่มกันที่ Special Model Track Edition One-off Version Nismo GTR และ Nismo Omori Factory การแบ่งหมวดหมู่นี้อ้างอิงจากแนวทางการพัฒนารถของนิสสัน ว่าง่ายๆคือ GTR เป็นรุ่นที่ประกอบด้วย 2 องค์ประกอบหลักคือ GT หมายถึง Grand Touring เน้นความพรีเมียมขับสบาย ใช้ทำความเร็วสูงในระยะยาว อารมณ์แบบวิ่งในออโตบาน ส่วน R คือ Racing เป็น Track Focus เน้นสมรรถนะโดยรวม และ Nismo เป็นผู้รับผิดชอบ Special Model ในรุ่นก่อนหน้าตั้งแต่ R32 จนถึง R34 จะเรียกว่า V Spec ครับ แต่พอเป็น R35 ไม่รู้ทำไมเรียก Spec V เหมือนกัน โดย Spec V ถูกผลิตออกมาขายตั้งแต่ปี 2009 จนถึงปี 2011 ซึ่งถือว่าแรอยู่พอตัว เพราะรวมแล้วมีอยู่ 110 คัน ที่เหนือกว่ารุ่นธรรมดาคือ เครื่องยนต์ VR38 DETT ที่ผนังห้องเผาไหม้จะถูกเอาไปทำแข็งด้วยพลาสมาทนทานกว่าเดิม ระบบอากาศและของเหลวปรับปรุงใหม่ กำลังสูงสุด 485 แรงม้าที่ 6,400 รอบ แต่สเปคญี่ปุ่นจะอยู่ที่ 522 แรงม้าครับ torque สูงสุด 588 นิวตันเมตร ตั้งแต่รอบต่ำที่ 3,200 รอบถึง 5,200 รอบครับ ท่อไอเสียไทเทเนียม เกียร์ปรับอัตราทดใหม่ ช่วงล่าง Bilstein เบรกคาร์บอนเซรามิก ล้อจากเรส ภายใน bucket seat จาก Recaro Egoist เป็นรุ่นเน้นความหรูหรา โดยสเปคที่ขายในตะวันออกกลางจะใช้ชื่อว่า VVIP เป็นรุ่นที่กึ่งๆ custom made สามารถเลือกรูปแบบการตกแต่งได้ คือภายในจะเป็นงานหนังระดับ handcraft และอีกหลายๆ องค์ประกอบ รวมๆแล้วทำไว้แค่ 41 คันเท่านั้น อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ประจำตระกูล GTR นั่นคือสี Midnight โดยรอบนี้มีรุ่นพิเศษออกมาในปี 2013 ใช้ชื่อว่า Midnight Opal Special Edition รหัสสีคือ 2RP นอกจากสีแล้วของแต่งเพิ่มเติมที่ได้มาก็มีตั้งแต่สปอยเลอร์หลังคาร์บอนไฟเบอร์และล้อจากเรส รุ่นพิเศษแบบนี้จำกัดจำนวนไว้ที่ 115 คัน ญี่ปุ่น 48 คัน อเมริกา 50 คัน ที่เหลือคือในยุโรปและตะวันออกกลาง เกาหลีและไต้หวันครับ Gentleman Edition เป็นรุ่นพิเศษที่ทำออกมาขายเฉพาะในฝรั่งเศสและเบลเยียม มีให้เลือกแค่สีเทา KAD Gunmetal และภายในเป็นงานหนัง handcraft สีแดงเลือดหมา มี R35 แบบนี้อยู่ 10 คันเท่านั้น รุ่นฉลองครบรอบ 45 ปี รุ่นนี้จะมากับสีพิเศษ Silica Brass รหัส EY0 สีเดียวกับ M Spec ของ R34 นั่นเองครับ ตัวนี้ออกมาในปี 2016 มีอยู่ด้วยกัน 79 คันเท่านั้น ถ้าคุณได้ดูพิธีเปิดโอลิมปิกที่โตเกียว คนที่นำไฟไปจุดที่กระถางคบเพลิงคนสุดท้ายคือ นาโอมิ โอซากะครับ เธอเป็นนักเทนนิสซุปเปอร์สตาร์มือวางอันดับ 2 ของโลกในปัจจุบัน และเคยเป็นที่ 1 ในปี 2019 เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวยุ่นปี และเธอเคยเป็น partner กับนิสสันในช่วงปี 2018 จึงมีการออกรุ่นพิเศษคือ นาโอมิ โอซากะ Commemoration Model ในปี 2019 โดยรวมแล้วจะคล้ายกับ Midnight Opal Edition ครับ เพียงแต่ว่าเป็นโมเดลปี 2019 รุ่นนี้จำกัดจำนวนไว้ที่ 50 คัน 50 Anniversary Edition รุ่นฉลองครบรอบ 50 ปีของ GTR โดยมันจะมากับร่าง two-tone 2 สี ล้ออลอย 20 ก้าน ภายในสีเทา ตกแต่งด้วยอาคันทารา ปี 2018 นอกจากจะเป็นปีครบรอบของ GTR แล้ว มันยังเป็นปีครบรอบของ Ital Design Ital Design เป็นสำนักออกแบบชื่อดัง ที่รับงานออกแบบตั้งแต่ต้นจนถึงขั้นพร้อมส่งแบบสำหรับการผลิต เรียกว่ามีความรู้ความชำนาญอยู่พอตัว งานนี้เขาจึงขอร่วมฉลองด้วยการนำเอา Nismo GTR มาปรับแต่ง ซึ่งไม่ใช่แค่ใส่ part แต่เขารื้อ panel มาทำใหม่ทั้งคัน นั่นรวมถึงภายในทำใหม่ทั้งหมดครับ เครื่องยนต์เป็น VR38 DETT ปรับแต่งโดย Nismo กำลังสูงสุด 710 แรงม้า เดิมที่ GTR R35 เป็นรถสปอร์ตที่ถูกใส่เข้ามาในสายการผลิตหลัก นั่นทำให้สิ่งที่หายไปคือความพิถีพิถัน หรืองานวัสดุที่ไม่ธรรมดา รวมๆแล้วคือขาดความรู้สึกพรีเมียม แบบรถสปอร์ตยุโรป แต่ก็ทำให้ได้ราคาที่ดีครับ GTR R50 เป็นการทำตรงกันข้าม คือตัวถังจะถูกประกอบขึ้นด้วยมือ เช่นเดียวกับภายใน ถือว่าเป็นงาน handcraft ระดับเดียวกับซุปเปอร์คาร์เลยก็ว่าได้ มันเหมือนกับว่าถ้า GTR ไปเกิดในอิตาลีก็น่าจะออกมาประมาณนี้ และค่าตัวของมันก็ปาไปที่ 1.5 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยไม่ใส่ภาษีจะอยู่ที่ 50 ล้านกับอีก 775,000 บาท รุ่นนี้จำกัดจำนวนการผลิตไว้ที่ 50 คันเท่านั้นครับ T-Spec เป็นรุ่นพิเศษตัวล่าสุดที่เพิ่งออกมา โดยเปิดตัวพร้อมกันถึง 2 เวอร์ชั่นคือ Premium T-Spec สายป่า และ Track Edition Engineer by Nismo T-Spec Premium T-Spec จะได้โป่งหน้าใหม่ใหญ่กว่าปกติ ล้อ Forged Alloy จากเร หางหลังคาร์บอนไฟเบอร์ ในห้องเครื่องจะมีคลิปสีทองตรงฝาครอบเครื่อง เบรกคาร์บอนเซรามิก ภายนอกมีสีพิเศษให้เลือกคือ JW0 Millennium Jade สีเดียวกับเนอร์ครับ และอีกสีคือ DAP Midnight หลายคนสงสัยว่า T-Spec มาจาก Tamura Spec หรือเปล่า เพราะ Product Specialist คนปัจจุบันของนิสสันคือคุณฮิโรชิ ทามุระ แต่จริงๆแล้วนิสสันเขาหมายถึง Train ส่วน Track Edition T-Spec เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีในหมวด Track Edition นะครับ Track Edition Track Edition คือรุ่นพิเศษที่ออกมาตั้งแต่ปี 2013 และทำตลาดถึงปี 2015 สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาคือ Front Splitter วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ ภายในใหม่และถอดเบาะหลังออก ปรับช่วงล่างให้ดีขึ้น รวมถึงเบรกและล้อเร Track Edition นับจากปี 2016 จะได้รับการปรับปรุงโดย Nismo ดังนั้นจะเรียกว่าเป็น Track Edition Engineered by Nismo ครับ สิ่งที่ได้รับการปรับปรุงเพิ่มตั้งแต่การประกอบตัวถังโดย Nismo เพิ่มจุดสปอตซึ่งจะทำแน่นกว่ารุ่นพื้นฐาน โป่งหน้าใหม่ที่กว้างกว่าเดิม และมีช่องระบายอากาศ ช่วงล่าง Nismo ที่ spring rate สูงขึ้น และล้อ GT 500 6 ก้านจาก Nismo ครับ Track Edition ปี 2017 แทบไม่ต่างจากตัวก่อน เพียงแต่มีการอัปเดตหน้าตาตามตัวพื้นฐาน คือกระจังหน้า V-Motion แต่ดูรวมๆแล้วจะดุขึ้นอยู่พอตัวเลยครับ ล้อตอนนี้ได้จาก Nismo ผลิตโดย Ray ขนาด 20 นิ้ว และ Track Edition ออกมาอีกครั้งในปี 2020 ได้เครื่องยนต์ปรับจูนโดย Nismo กำลัง 600 แรงม้า ล้อ Forged Alloy 20 นิ้วของ Nismo ที่ผลิตโดย Ray เพิ่มจุดสปอตตามตะเข็บตัวถัง หลังคาและสปอยเลอร์คาร์บอนไฟเบอร์ ส่วนภายในได้เบาะจาก Recaro ครับ T-Spec Version Track จะได้ของแต่งทุกชิ้นแบบเดียวกับ T-Spec ตัวพรีเมียม ที่ได้มากกว่าคือหลังคาและฝากระโปรงท้ายคาร์บอนไฟเบอร์ เบรกคาร์บอนเซรามิกเหมือนกัน แต่มีช่องระบายอากาศแบบใน GTR Nismo One-off Version ต่อไปคือรุ่นที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษ แต่ไม่ได้มีไว้จัดจำหน่ายทั่วไป มีจำนวนหลักหน่วย เริ่มกันที่ GTR Spec Bolt รุ่นพิเศษที่สร้างขึ้นมาให้ยูเซนโบลโดยเฉพาะ เพราะเขาเป็นคนเลือกสีภายนอกกับการตกแต่งภายในเอง ถือว่าเป็น custom made สุดๆครับ นอกจากนี้ก็มีแบบนี้อยู่อีก 2 คัน ถูกทำออกมาใช้ประมูลเพื่อการกุศล ทำให้รวมแล้วมี GTR Spec Bolt อยู่ 3 คันบนโลกนี้ GTR R35 Fastest Drift Vehicle คันนี้คือ GTR ที่ทำสถิติ Guinness World Record Drift ที่เร็วที่สุดในโลก โดยทำไว้ที่ 304.95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีอยู่คันเดียวนี่แหละครับ GTR Pretzilla หรือย่อมาจาก Predator Godzilla รุ่นพิเศษเพื่อการกุศล กำไรจากการประมูลถูกบริจาคให้กับ Nashville Predator Foundation องค์กรเพื่อการกุศลของทีมแข่งฮอกกี้ Nashville Predator ตัวรถเป็นปี 2017 และติดลายเสือเขี้ยวดาบของทีม Nashville Predator ครับ GTR เวอร์ชั่นขับด้วยจอย ใช้เพื่อประชาสัมพันธ์เกม Gran Turismo ครับ เป็นรถบังคับไปเลยคันนี้ เมื่อช่วงต้นๆปี 2021 McDonald's ในญี่ปุ่นมีการออกชุด Happy Meal ที่จะแถมรถของเล่นจากโทมิกะซึ่งเป็นรถโมเดลของ GTR งานนี้เลยมีการเล่นใหญ่เอา GTR Nismo ไป wrap ด้วยสีทองด้วย และเปิดตัววันเดียวกับ GTR Nismo โมเดลปี 2022 นั่นเองครับ สุดท้ายคือเวอร์ชั่นรถตำรวจครับ ญี่ปุ่น 1 คัน ดูไบ 3 คัน อาบูดาบี 2 คัน เอาล่ะ สำหรับตอนนี้ขอพักไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปต่อกัน part หน้ากับบรรดา Nismo GTR ทั้งหลาย ใครชอบสายโหด สายรถ track ห้ามพลาดครับ